กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเบสจาก GANGBEGE Channel นะ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง วิถี Summoner นะครับเลเวลสองและเลเวลสามนะครับ คลิปนี้นะฮะผมจะแนะนำวิธีการผ่านแบบง่ายๆนะครับก็คือ อ่าหลังพูดต่อจากคลิปแรกนะที่ผมพูดถึง การผ่านวิถี Summoner Level หนึ่งภายใน สาม ชั่วโมงนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดต่อที่เลเวลสองและเลเวลสามนะเพราะว่าผมผ่านแล้วนะแล้วก็แน่นอนครับท้ายคลิปผมจะเปิด scroll ห้าดาวนะครับ ขิงเพื่อนๆด้วยนะฮะเดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ามาพูดถึง quest แรกนะครับที่วิถี Summoner Level สองเนาะอัปเกรด monster นะครับอัพเลเวล monster ยี่สิบ ครั้งผ่านการต่อสู้ในด่านเนื้อเรื่องนะฮะโหมดนี้นะครับง่ายมากนะครับ คุณเข้าไฟมอน ถ้าเกิดอยากให้ผ่านเร็วๆก็คือเอา monster สองดาวใส่เลยนะครับ รอบเดียวผ่านเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาให้ไม่เสียอ่าให้ให้คุ้มค่านะใส่ monster สามดาวไปนะครับ แล้วก็ฟาร์มนะฮะ กดฟาร์ม สิบ รอบยังไงก็ผ่านนะครับ มันจะผ่านตั้งแต่ประมาณ สอง รอบแรกแล้วนะครับ quest ที่สองนะครับ ได้รับ rune สี่ดาวขึ้นไปนะฮะจำนวน ห้า ชิ้น จากป้อมยักษ์ชั้น ห้า นะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วฟาร์มแค่ชั้น ห้า ก็พอนะ สิบ รอบคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ ไม่น่าเกินด้วยนะฮะ ทำ rune สองชิ้นให้ถึงระดับบวกสิบสอง จริงๆตรงเนี้ยอยากให้ไม่อยากให้รีบเร่งนะครับ อยากให้โฟกัสไปที่ rune ที่คุณใช้งาน นะ บวกสิบสองเนี่ยสองชิ้นนะครับ ตรงคุณใช้คุณใช้งานขอให้เป็นสัก rune ห้า ดาวหรือ สี่ ดาวที่คุณเอาไปใส่ให้ monster ในการฟาร์มนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะไม่อ่าได้ไม่เปลือง mana จนเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรีบเร่งก็คือ ตรงไหนก็ได้ใส่ไปเลยบวกสิบสองนะฮะอันไหนก็ได้นะครับ เข้า arena สามครั้งอันนี้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เลือก up level skill monster นะฮะตรงนี้นะครับจะเป็น monster กี่ดาวก็ได้นะ ตอนที่ผมทำผมใช้ monster หนึ่งดาว สองตัวนะ รู้สึกจะเป็นเจ้าต้นไม้นะครับ ผ่านเลยนะฮะ มี monster ห้าดาวหรือสูงกว่าอยู่ในครอบครอง ห้า ตัวขึ้นไป ตรงนี้ก็ยังไงเราต้องอัพ monster ห้าดาวอยู่แล้วเพื่อผ่าน quest golem นะครับ ตรงนี้ไม่น่ายาก ได้รับ essence ธาตุสูง ห้า อันจากโถงธาตุชั้น ห้าถึงสิบ โถงธาตุหมายถึงโถงอะไรก็ได้นะ น้ำ ลมไฟแสงมืดนะครับ ตรงนี้ ห้า อันนะฮะจริงๆแล้วฟาร์มชั้น เจ็ด นะ ถือว่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบนะครับ quest นี้เราฟาร์มเพื่อเอา essence ไปปลุกพลังอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ปลุก monster หนึ่งครั้งอ่ะต่อจาก quest ที่แล้วนะครับ ได้มาแล้วก็ปลุกเลยนะฮะ เคลียร์ป้อมยักษ์ชั้น เจ็ด ขึ้นไป ตรงนี้คิดว่าน่าจะผ่านไม่ยากนะ แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านจริงๆ ใช้เพื่อนได้นะครับ หรือว่าจะใช้เพชรได้นะ Summoner อ่า summon monster สามครั้งตรงนี้สามารถใช้ scroll ขาวได้นะครับ เคลียร์หอคอยสู่สวรรค์ โหมด normal ชั้น สี่สิบ ไม่ยากนะครับ ชั้น หนึ่งถึงสี่สิบ ใช้ lapis ยังไงก็ผ่านได้นะฮะ ปั้น monster สี่ดาว สอง ตัวให้ถึง level max นั่นหมายถึงทำ level monster สี่ดาว สอง ตัวให้เต็มนะครับ ให้ถึงเลเวลสามสิบ ก็ตรงนี้ถ้าไม่มีก็พัฒนาวิวัฒนาการ monster มานะครับ ใช้ได้เหมือนกันเข้าต่อสู้ arena ห้า ครั้งตรงนี้ไม่มีอะไรยาก เคลียร์ถ้ำมังกรชั้น ห้า ขึ้นไป ตรงนี้ ไม่ไม่ยากนะครับถ้ำมังกรชั้น ห้า ใช้ลาพิสกับคาวเกอร์ก็น่าจะผ่านง่ายๆอยู่แล้วนะครับ มี monster หก ดาวอยู่ในครอบครอง สอง ตัวขึ้นไป อ่าตรงนี้ต้องเลือกแล้วแหละว่า หก ดาวตัวที่ สอง คุณจะทำตัวอะไรนะครับ แต่ผมมีทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะฮะว่า หก ดาว ควรจะทำตัวไหนก่อนลำดับแรกนะฮะ ก็คือจะมีลาพิสใช่ไหม แล้วก็จะเป็นพวกคาวเกิร์ลแฟนนะครับ หรือว่าตัวพาฟาร์มสักตัวหนึ่งอ่ะเลือกเอานะครับ ตรงนี้ได้รับ rune ห้า ห้า ดาวขึ้นไปจำนวน สี่ ชิ้นจากป้อมยักษ์ชั้น เจ็ดถึงสิบ ตรงนี้ฟาร์มชั้น เจ็ด ได้แน่นอนนะครับ auto ชั้น เจ็ด เลย ติดตั้ง rune ห้า ดาวขึ้นไปจำนวน หก ช่องให้ monster หนึ่งตัว ตรงนี้ถอด rune ของเจ้าลาพิสแล้วใส่กลับไปก็ได้นะครับ ก็จะผ่านเหมือนกันแต้มบรรลุ อ่าบรรลุชัยชนะถึง หนึ่งพันสองร้อย ในแต้มใน arena นะตรงนี้พยายามรีนะครับ อ่าหรือไปแก้แค้นเพื่อนนะครับ หรือว่าคอยรี รีรายชื่อ พี วี พี ให้เจอผู้เล่นที่เขาตั้งกันบ้านไว้ตัวเดียวนะ มันจะได้ง่ายนะครับ พอพันสองจะเจอตึงมือแล้วแหละ ตั้งแต่พันหนึ่งขึ้นไปคุณจะเจอพวกตั้งตัวตึงๆมือไว้บางทีตัวเดียวก็อันตรายนะฮะ ต้องระวังด้วยนะครับ ต่อไปได้รับชิ้นส่วนคัมภีร์ monster สามดาวจำนวน สี่สิบ ชิ้นจาก dungeon ลับนี่แหละตรงนี้นะครับที่ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะฮะเพราะว่าการที่เราจะไปฟาร์ม monster สามดาว โดยที่เราไม่ได้เอามาใช้งานนะมันก็ดูจะเปลืองนะครับ เปลืองจี้ถ้าบังเอิญมีโถงฮีโร่ก็เข้าได้เลยนะฮะมันจะง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆอยากให้เน้นเป็น monster ที่คุณใช้งานนะ มันจะได้ไม่เปลืองจี้นะครับ แรกๆอาจจะดูหาง่ายนะจี้แต่หลังๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าขาดแคลนนะครับ ผมในฟาร์มหมดไปเป็นพันเพชรเลยนะ ต่อไปก็ summon ชิ้นส่วน monster อ่า summon สามดาวด้วยชิ้นส่วนคัมภีร์ก็ต่อจาก quest เมื่อกี้เลยนะครับ เป็น quest ต่อเนื่องกัน คือยังไงทำ quest เสร็จแล้วอย่าเพิ่ง summon นะ กดรับของรางวัลก่อนแล้วค่อย summon มันเพื่อจะได้ผ่าน quest นี้นะครับ ต่อไปเคลียร์ หอคอยสู่สวรรค์โหมด normal ชั้น ห้าสิบ ตรงนี้ อ่าชั้น ห้าสิบ เนี่ยจริงๆแล้วต้องเริ่มมี monster หรือ rune สักนิดนึงนะครับ บอสชั้น ห้าสิบ จะเริ่มยากนะครับ เลือดมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็ monster จะมี speed ที่พอตัวนะฮะ สำหรับมือใหม่นะ ผมพูดถึงมือใหม่ก่อน ต่อไปนะครับ อัพเลเวล monster ยี่สิบ ครั้งผ่านการต่อสู้ในด่านในเรื่อง Hell อ่ะไปฟาร์มไฟมอนเหมือนเดิมนะครับ วิวัฒนาการ monster เป็นสี่ดาว ห้า ครั้ง ตรงนี้ก็ นั่นแหละเอา monster จากไฟมอนนั่นแหละที่เราฟาร์มเมื่อสักครู่เนี่ย มาวิวัฒนาการเป็นสี่ดาวนะครับ เคลียร์มังกรชั้นเจ็ดขึ้นไป ตรงนี้จะเริ่มยากเหมือนกันนะครับ ชั้นเจ็ด สำหรับมือใหม่นะก็คือใช้เพื่อน ช่วยได้นะครับ ตรงนี้ผ่าน quest เหมือนกัน หรือจะใช้เพชรผ่าน quest เหมือนกันนะครับ ทำให้ rune สี่ชิ้นถึงระดับบวกสิบสอง โดยการเพิ่มเพิ่มระดับ rune อ่าอย่างที่พูด quest ก่อนหน้านี้นะคือ โฟกัสที่ rune ที่เราใช้งานนะครับ เพราะบวกสิบสอง ใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะฮะ จะได้ไม่เปลืองจนเกินไป อัปเกรดกรุพลังงานเป็นเลเวลห้า ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ใช้ แต้มเกียรติยศในการ ซื้อของสุรุ่ยสุร่ายนะ ซื้อเพียงเดวิมอนอย่างเดียวเนี่ย หลังจากที่คุณต่อสู้มาจนถึงระดับ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย คุณจะมีแต้มในการอัพกรุพลังงานพอดีนะครับ เข้ากิลตรงนี้ ไม่ต้องพูดเนาะ เข้ากิลรู้อยู่แล้วนะครับ เคลียร์ถงเวทมนต์ชั้นสิบ ไม่ยากนะครับ ตรงนี้ไอ essence เวทมนต์อะถงที่ได้รับ essence เวทมนต์นะ ถงเวทมนต์ชั้นสิบ เข้าไปเคลียร์ได้เลยนะครับ ไม่ยากนะ quest นี้ ได้รับ rune ห้าดาวขึ้นไปจำนวนสี่ชิ้นจากถ้ำมังกรชั้นเจ็ด ตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้เพื่อนมาช่วยนะครับ ฟาร์มชั้นเจ็ด แต่ถ้าเกิดเพื่อนเราเก่งไปชั้นสิบได้ก็ไปนะฮะ แต่คิดว่าชั้นเจ็ดก็ น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับสิบรอบนะครับ ใช้เพื่อนมาช่วย เคลียร์ป้อมยักษ์ชั้นสิบ ตรงนี้ มันจะไป พอดีกับ quest นี้นะครับ ตามควบคู่กันไปเนี่ย ก็คือเคลียร์ชั้นสิบนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้ว ถ้าเป็นมือใหม่นะ แล้วอยากจะรีบผ่านนะครับ ก็ เราจะมาถึงชั้นเจ็ดด้วยตัวเองใช่ไหม auto อาจจะใช้เพชรช่วยนะครับ ในการ คืนชีพมาตีบอสต่อ แล้วชั้นแปดชั้นเก้าใช้เพื่อนช่วยนะ ส่วนชั้นสิบเนี่ย ถ้าจะเอา quest นี้ด้วยก็คือต้อง ใช้เพชร ประมาณห้าสิบเพชรนะ สำหรับผมผมโดนไปห้าสิบเพชรเพื่อจะเคลียร์ quest นี้ แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาแค่ quest นี้อย่างเดียว คุณใช้เพื่อนช่วยได้นะครับ แล้ว ของรางวัลจะเป็นอัพ monster อัพ skill monster สี่ดาวหนึ่งตัวใช่ไหม คุณเลือก monster ที่ใช้งาน มาอัพนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงแนะนำลาพิสอย่าลืมลาพิสลาพิสเก่งมาก ทุกคนอาจจะมองข้ามลาพิสแต่ลาพิสเก่งมาก เดี๋ยวไว้ผมจะมาพูดถึงมันนะ ต่อไปเป็น quest นี้นะครับ quest ที่ ผมภูมิใจมากนะฮะกว่าจะผ่านได้นะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรยากนะครับ อ่า quest ข้างหน้า อ่า quest แรกๆไม่มีอะไรยากเลยนะครับ เข้าสู่ระยะห้าครั้งนะครับ บรรลุ rank D อย่างต่ำในบอสปฏิพี ถ้าคุณมี monster ครบ ยี่สิบ ตัวยังไงก็ผ่านนะครับ rank D นะฮะ วิวัฒนาการ monster เป็น หก ดาว หนึ่ง ครั้งนะครับ ได้ rune ได้รับ rune ห้า ดาว ขึ้นไปจำนวน สิบ ชิ้นจากป้อมยักษ์ชั้น เจ็ดถึงสิบ เหมือนกันครับ ฟาร์มชั้น เจ็ด นะฮะ ไม่ไหวฟาร์มชั้น เจ็ด ใช้พลังงาน สิบ หน่วยในสงครามกิลนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณมีกิลขอดาบเขาเลยนะฮะ ขอดาบเขาเพื่อผ่าน quest นะครับ เคลียร์ชั้น สิบ ของโถงธาตุทั้งหมดตรงนี้จะช้าหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดบังเอิญ มาถึง quest นี้ในวันอ่าที่ไม่ใช่วันรวมดันธาตุนะ แต่ถ้าเกิดคุณมาถึง quest นี้ในวันศุกร์เสาร์มันจะง่ายมากนะครับ แถมได้ เพชรเพิ่มมาอีกด้วยนะ เพราะว่าเคลียร์ชั้น สิบ ครั้งแรกได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะ ซื้อชิ้นส่วนคัมภีร์ summon อิฟริตจากร้านค้ากิลตรงนี้ถ้าเกิดคุณ คุณพลั้งมือเอาแต้มกิลไปซื้ออย่างอื่นนะ quest นี้คุณจะต้องสะสม สะสมแต้มกิลนะครับ เพื่อเข้ามาซื้อของตรงนี้นะฮะ เกียรติยศกิล นี่ฮะ ชิ้นส่วนอีฟิต นี่นะครับ หนึ่งชิ้น ซื้อหนึ่งครั้งก็จะผ่าน quest นะครับ ตรงไหนต่อละ ปึ๊บ อัพ level monster สี่สิบ ครั้งผ่านการต่อสู้ในด่านเนื้อเรื่องโหมด Hell ก็ไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ มี monster หกดาวอยู่ในครอบครอง ผมคิดว่ามาถึง quest นี้แล้ว ทุกคนน่าจะมี monster หกดาว ไม่ต่ำกว่า ห้า ตัวแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่าจะผ่านอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ได้รับ rune หก ชิ้นขึ้นไปจำนวน ห้า ชิ้นไอ้หกดาวขึ้นไปจำนวน ห้า ชิ้นนะฮะ จากป้อมยักษ์ชั้น สิบ ตรงนี้แหละที่มันจะยากนะฮะสำหรับผมผมฟาร์มได้ชั้น สิบ แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่เพื่อนๆที่ยังฟาร์มไม่ไหวใช้เพื่อนนะครับ เหมือนที่ผมบอกใช้เพื่อนช่วย ทำให้ rune สอง ชิ้นถึงระดับบวกสิบสอง ตอนนี้ต้องเป็น rune หก ดาวนะ ถึงจะผ่านนะครับ อ่า เคลียร์ ถ้ำมังกรชั้น สิบ ตรงนี้ค่อนข้างยากนะ ต่อให้ใช้เพื่อนบางครั้งก็ยังไม่ผ่านนะครับ ถ้าเกิด monster เรายังไม่แข็งพอนะครับ แต่ว่า ตัวนี้แนะนำว่าไม่ต้องรีบนะ ให้ทำจนเรามั่นใจว่าเราผ่านได้นะครับ สามารถ auto ได้โดยตีเสาไม่แตกด้วยนะฮะ มันจะได้ไปผ่าน quest นี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะได้ไปเอาอ่า quest นี้ด้วยนะฮะ นี่ ผมสามารถ auto ได้โดยการกดเพชรแค่ครั้งเดียวนะ โดยที่ไม่ใช้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วมันจะได้ rune ชุดนี้มานะฮะ เซตดูเดือด หก ชิ้นนะครับ ตอนนี้มันจะทำให้ monster เรา มี rune ใส่นะครับ จริงๆแล้วถามว่าใช้เพชรมันเปลืองไหมมันเปลืองนะ แต่สำหรับผมผมมองว่ามันคุ้มนะครับ กับการที่จะได้ของรางวัลเป็น rune ดุเดือด ถึง หก ชิ้นนะครับ แล้ว option ออฟของมันก็คือช่อง สอง เป็น speed นะฮะ สามารถอัพบวก สิบห้า ได้เลยเพื่อมาใส่ monster ให้เรานะครับ แล้วก็ช่อง สี่ กับ หก จะเป็น เอช พี นะฮะ ก็เลือกเอาจะใส่ให้ใครสำหรับผมคือเอามาใส่ลาพิษนะครับ หนึ่ง สอง สี่ หก ใส่ลาพิษหมดเลยนะฮะ ลาพิษผมตอนนี้ ถึกทนและเก่งมากนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ดูเลือดนะฮะ บวกกับ สองหมื่น นะครับ แล้วนี่คือ rune นะฮะ นี่ อ่า ช่องหนึ่งผมเปลี่ยนเป็นใส่ตัวนี้แทนนะครับ ผมเอามาใส่นี่ สอง สี่ ห้า หก นะฮะ เห็นไหม ดู option นะฮะ เขาก็ไม่ได้เก๊ฮะ อยู่ที่ดวงแล้วแหละว่าจะบวกลงอะไรนะครับ เห็นไหม เอช พี บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ ต่อไปเป็นถึงไหนแล้วล่ะ อ่า ถึงนี่นะฮะ summon monster ห้าครั้ง scroll ขาวกดไปเลยฮะ ตรงนี้เคลียร์ด่านในเขาวงกตแห่งทัทรัตน์หมด hard ขึ้นไป ตรงนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆ ตีด่านนี้นะ เข้ามาตรงนี้นะฮะ แว่นขยายปุ๊บ เลือกจำกัดเวลานะครับ มันจะขึ้นมากรอบเขียวๆ เห็นไหม เลือกเอานะครับ ดู monster พอกดเข้าไปแล้วดู monster ที่ มันดูไม่เก่งจนเกินไปนะครับ แล้วจัดมอนให้อยู่เคลียร์ให้ได้ถึงด่าน สิบเอ็ด ก่อนหมดเวลานะฮะ คือ ในด่าน สิบเอ็ด คุณไม่จำเป็นต้องผ่านก็ได้ แต่คุณต้องยืนอยู่ในด่าน สิบเอ็ด จนมันหมดเวลานะครับ แล้วมันจะผ่าน quest ตรงนี้ไม่ต้องไปหาเคลียร์ไอ้ด่าน hard นะเพราะมันค่อนข้างยากนะครับให้ใช้ตัวนี้ง่ายที่สุดนะครับ ต่อไปอัพเลเวล monster สี่สิบ ครั้งผ่านการต่อสู้ในด่านเนื้อเรื่อง โหมด Hell สี่สิบ ครั้งอ่ะเหมือนเดิมเอา monster ไปฟาร์มในไฟมอนนะครับมี monster หกดาวอยู่ในครอบครองห้าตัวตรงนี้น่าจะผ่านกันอยู่แล้วนะฮะผ่านกันเพราะว่าน่าจะมี monster หกดาวครบกันอยู่แล้วนะครับต่อไปเป็นได้รับ rune หกชิ้นไอ้หกดาวจำนวนห้าชิ้นจากมังกรชั้นเจ็ดตรงนี้แหละ จะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าการฟาร์มมังกรชั้นสิบมันจะยากเกินไปผมก็ฟาร์มอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะเพราะผมฟาร์มอยู่ชั้นเจ็ดนะครับ เคลียร์รอยแยกจู่โจมเลเวลสามตรงนี้คุณสามารถทำอย่างนี้ได้นะรอยแยกจู่โจมนะครับ ปึ๊บ คุณสร้างปาร์ตี้นะครับกดส่วนตัวเลือกไปที่เลเวลสามนะครับ แล้วก็ อ้าวไม่ใช่สิ อ้าวถูกแล้วอะไรของผมเนี่ย ขอโทษขอโทษ ไปแบบเมื่อกี้แหละนะ ส่วนตัวโอเคแล้วกดเชิญนะฮะกดเชิญเสร็จแล้วกดไปที่สนับสนุนนะครับแล้วเลือกที่นี่เลยดูแลน สนับสนุน ใช่ อีกตัวหนึ่งเลน่าสนับสนุน ใช่นี่ครับแค่นี้ลุยเลยนะฮะเอา monster ลงให้ครบลุยเลยนะฮะคุณจะผ่านชั้นสามได้นะฮะเพราะเดี๋ยวไอ้เลน่ากับดูแลนมันตีนะครับเราก็ไปยืนเป็นกระสอบทรายให้มังกรมันเป่าเล่นเฉยๆนะครับ ต่อไปนะฮะนี่แหละที่ยากที่สุดนะครับบรรลุ rank B เป็นอย่างต่ำในมอน ปัตตภีนะฮะโอ้ยกว่าจะผ่านนะผมลุ้นลุ้นผ่านเมื่อคืนนะครับรอบสุดท้ายก่อนหอรีด้วยนะฮะผ่านกว่าจะผ่านดูนะคุณต้องตีได้อย่างน้อยนะฮะ เก้าแสนห้าหมื่น แต้มนะครับ นี่ถึงจะได้ rank B ดู นะครับ เมื่อคืนผมกว่าจะฟะกว่าจะตีผ่านนะฮะได้มาหนึ่งล้านโอ้ดีใจดีใจมากนะกว่าจะผ่านนะครับและสุดท้าย quest สุดท้ายนะฮะ เคลียร์หอคอยสู่สวรรค์ชั้น normal เดี๋ยวเราไปเคลียร์กันเลยนะครับ ชั้น normal นะฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะลอง ไม่ใช้เจ้าคาคินะผมจะใช้แวมไฟมอนผมจะใช้แค่นี้นะ เป็นการโชว์ด้วยนะฮะว่าจริงๆแล้วเราสามารถจบหอร้อยด้วยมอนบ้านๆได้จริงๆนะครับ ขอเพียงแค่เราทำ monster ให้เป็นหกดาวแล้วก็ rune ถึงนะฮะ เจ้าแวมไฟผมยัง cri ไม่ร้อย cri ผมแค่หกสิบเองนะผมทำผมยังเร่ง critical ไม่ขึ้นนะครับ ยังหา rune บวก critical ไม่ได้นะฮะเห็นไหมโดนตีก่อนเลยนะแล้ว speed มันน้อยจัดนะครับแวมไฟผม speed น้อยด้วยนะ ยังไม่ได้ตีเลยเนี่ยเฮ้ยให้ตีบ้าง ไอ้แน่ ไม่น่าหาเรื่องเลยนะเอาโอนิไฟมาก็จบแล้วเนี่ย <laughs> ไม่น่าหาเรื่องเลย ฮิวให้มันก่อนเดี๋ยวตาย เป็นเป้าหมายเลยฮะยังไม่ได้ออกอาวุธเลยเลยครับแวมไฟผม เดี๋ยวก็ เออได้ออกอาวุธแล้วเดี๋ยวก็โดนตีเดี๋ยวก็โดนหลับนะครับ ลดเกต ลดเกตเข้าไปนะครับปึ๊บ ขอดูดเลือดหนึ่งทีนะครับ ตัวไหนดีตัวไหนดีตัวตัวนี้แล้วกัน จึกก็ให้นะ ฮิวฮิวฮิวเดี๋ยวแวมไฟตาย ตีจึกจึกนะฮะไม่ติดคลิกเลยนะคลิกมันแค่หกสิบนะผมยังทำ ผมยังทำให้มัน คลิก ร้อยไม่ได้นะฮะก็เลยยังไม่ค่อยมาใช้งานนะแต่เอาลองมาลงหอให้ดูนะครับ ว่าเราสามารถจบได้ด้วย มอนพวกนี้นะครับเพียงแค่เรามีรูนในระดับหนึ่งแล้วก็ ทำ monster ให้ เลเวลไอ้หกดาวทุกตัวนะครับ ค่อยๆลดเกรดไปนะฮะไม่ต้องรีบนะครับตัวไหนมันจะได้ตีเราเราก็ลดเกรดมันนะฮะ อย่างน้อยๆลดได้สักหนึ่งตัวเพื่อที่จะ ให้ความเสียหายที่เราได้รับมันน้อยลงนะครับ จึ๊กโดนอีกแล้ว ไอ้เนี่ยนี่ไง อ่ะเรียบร้อย wave แรกนะครับ wave ต่อไป ชุบ เหมือนเดิมครับ wave นี้ วาไคลี่กับตีให้มันหมดชุบก่อน กลางปีกปีกสำคัญนะฮะอย่าให้ปีกหมดอย่าไปเสียดาย skill นะครับ แต่ก็จงคำนวณให้ดี <laughs> ไม่ใช่ว่าใช้ skill หมด wave พอเข้า wave ต่อไปอ้าวไม่มี skill ใช้นะไปถึงไม่ได้กางปีกนะฮะปึ๊บปึ๊บตายซะ นั่นไงมันได้ turn ปุ๊บมันก็ สร้างเกราะทันทีเลย มันจะเป็นตัวน่ารำคาญนะสำหรับ Death Knight แต่ก็ ไปแตะมัน ไม่รู้เรื่องไม่ได้แต่มันมั่วซั่วมันแลกเลือดเอานะต้องค่อยๆใจเย็นๆนะฮะ อย่าให้มันได้ turn อย่าให้มันได้ turn อ้าวได้อย่าให้มันได้ turn หมดนะครับหมดชุบแล้วต่อไปก็บรรเลงแล้วนะปังพอให้ ตัวไหน เกาะหมด อย่าให้มันได้ turn อย่าให้มันได้ turn จิกเข้าไปนะฮะ ฮิวฮิวฮิวอย่าประมาทนะครับฮิวใช้ได้ให้ใช้เลยนะฮะถ้าเกิดมี monster เลือดลด อย่าประมาทเด็ดขาด จิกเข้าไป จึก พอเหลือ monster สองตัวเนี่ย เราไม่ใช้ปีกแล้วนะ เพราะเราต้องเก็บ skill ไว้ ไปใช้อ่าในเว็บในด่านบอสนะครับ skill พยายามอย่าใช้นะฮะ อย่าใช้มั่วซั่ว แต่ก็อย่าประมาทนะ อย่าหวง skill จนเกินไป แต่ก็อย่าใช้มั่วซั่วจนเกินไปนะครับ ปึ๊บ กันมันฮิวนะฮะ ลดเกรดมันด้วยนะครับ กางปีก ฟึ้ม เห็นไหมไม่มีโอนิไฟก็ ขนมนะฮะ บอสชายมันเป็นขนมหวานอยู่แล้ว เดี๋ยว วันนี้หอรีนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะรีบผ่านหอแล้วจะมาทำรีวิวให้ให้ดูนะครับ ว่าเราผ่านกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูแต่ละชั้นเลยนะครับ ว่า บอสชั้นไหนผ่านยังไงนะครับ แต่ว่าใน ในชั้นที่ไม่ใช่บอสอาจจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่ามัน มันอาจจะอ้าวลืมดูนะฮะ ตัวนี้เกจจะเต็ม อาจจะเสียเวลาจนเกินไปนะ ถ้าเกิดทำเนี่ยคลิปอาจจะถึงสามชั่วโมงได้นะฮะ ก็จะดูเสียเวลาจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ แต่ว่า ไอ้บอสชั้นต่างๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูจบไปนะครับ เห็นไหม ผมใช้แค่นี้นะครับ เรียบร้อย quest มาเกะกะฉันสิ มาแล้วนะครับ ของรางวัลที่รอคอยนะฮะ มาเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะฮะ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร ถามว่าอยากได้ตัวอะไรนะฮะ ผมอยากได้ ลืมรับ ผมอยากได้เจ้าล่มไฟนะ อยากได้ห้าดาวที่พาฟาร์มล่มไฟ มังกรน้ำแข็งนะครับ อยากได้สองตัวนี้นะ ที่จริงๆแล้วมีตัวไหนที่น่าได้นะ อยากได้ หรือเป็นตัวเป็นอีกหนึ่งนักรบที่ผมชอบก็ได้นะ เจ้า ดี เค นะ ตระกูล ดี เค ท่าไหนก็ได้นะ ผมอยากได้หมดเลยนะฮะ ตัวไหนอีกล่ะ ห้าดาวที่อยากได้ หมดแล้วนะ เคียวน้ำเหรอ เคียวน้ำผมมีลาพิษแล้ว เคียวน้ำก็เอาเอามาอารีนาก็ดีนะฮะ หรือจะเป็น อาร์ ที เอ เลยไหม ตอนนี้ผมก็ตี อาร์ ที เอ อยู่เนาะ เป็นพวก แฟรี่ก็ได้เนาะ แฟรี่ควีน หรือจะเป็น ไอเดีย โอ้ยช่างมันเถอะเปิดเลย มาแล้วทาดาดัดทาดา มาเถอะ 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 ขอเป็นตัวดีๆแล้วกัน ไอ้จิน จินไฟนะฮะ เราทำอะไรล่ะ ราชินีทะเลทรายไฟ อย่างวะ มันใช้ยังไงวะเนี่ย ไม่เคยได้ <laughs> ไม่เคยเห็น โจมตีศัตรูเพื่อขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังทั้งหมด ทำให้ skill ของศัตรูอยู่ในช่วง cooldown สูงสุด ลดเวลา cooldown ของ skill Charming Voice เท่ากับจำนวนของเอฟเฟกต์เสริมพลังที่ขโมยมาจากศัตรู หากไม่สามารถทำให้ skill ของศัตรูอยู่ในช่วง cooldown สูงสุดได้ เวลา cooldown ของ skill Charming Voice จะถูก reset ใช้ได้ครั้งใน ห้า ตา โจมตีศัตรูทั้งหมด สาม ครั้งเพื่อลดพลังป้องกัน เพิ่มโอกาสโจมตีแฉลบและโอกาสและมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการห้ามฟื้นฟู อ้าว เอาไป combo ได้เลยเนี่ย ถ้าเปิดเกราะแตกได้หมด โอนิไฟก็กระโดดฟันตายหมดแล้วเนี่ย โจมตีศัตรูและมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดพลังโจมตีของศัตรู สอง turn เอาละนะครับ ถือว่าโอเคอยู่เนาะ จบไปนะครับกับการรีวิว quest วิถี summoner นะครับ เลเวล สาม และเปิด scroll ห้า ดาวนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ในการเปิด อ่า scroll นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเปิด scroll ห้า ดาวนะครับ ที่ได้จากไอ้วิถี summoner เลเวล สามเนี่ยก็ขอให้ได้ตัวที่อยากได้นะครับ หรือว่าตัวที่ใช้ในการพาฟาร์มนะครับ ไม่ใช่เอามาแล้วมาดองคลังนะ ขออย่าให้ได้คลัง master แล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่อย่างเราการได้คลัง master ถือเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากนะครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อนกลับมาพบกับผมเบสและ GANGBEGE Channel ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ อ่ะลืมไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ